ก่อนหน้านี้คือลูกเข้ามาก่อนโรงเรียนพ่อแม่ แล้วก็จิตประภัสสร ก็เข้ามาดูห่างๆไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมอะไร แต่พอเริ่มมี เออเขาชวนเพื่อนๆชวนกันอะค่ะ ก็เลยเริ่มเข้ามาก็เออก็สนุกดีทำแล้วมีความสุขแล้วก็สบายใจดีค่ะ สิ่งที่ได้รับก็คือ ได้รับสำหรับลูกเลยค่ะ เขาอยู่ที่นี่เขามีความสุข เล่นกับทุกคนได้ได้ได้ทุกคนเลย ที่เลี้ยงลูกในสังคมเนี้ย คิดว่าลูกเราปลอดภัยแล้วเราก็คอยสอนลูกเราว่า เราก็ต้องเมตตาคนอื่นด้วยที่แบบ เขาไม่ได้เข้ามาอยู่กับเราในเนี้ย เราก็ต้องเมตตาเขาสอนเขาว่า คอยบอกเขาว่าเอออย่างนี้ไม่ดีนะ เรามาทำกันอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนเวลาเขาไปเจอกลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งด้านนอก เขาจะมีความนุ่มนวลขึ้น บอกเพื่อนดีๆ เล่นกับเพื่อน คือแบบมันซึมซับไปอ่ะ เหมือนเมื่อก่อนเราคือรับอย่างเดียวอ่ะ แต่พอเราได้ให้เราก็ สบายใจแล้วว่าเออมีความสุขมากขึ้น แล้วมองสังคมที่นี่แบบว่า ไม่มีแข่งแย่งชิงดีกันอ่ะ มีแต่ให้กับให้ ยิ่งให้ยิ่ง คือยิ่งให้ยิ่งได้อ่ะ ได้ที่เพราะเรา สุขที่คนอื่นได้รับจากเราอะค่ะ เห็นคนอื่นได้รับสิ่งที่เราทำแล้วก็ ชื่นใจอะค่ะ